สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนอ่าวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูรุ่งระภี ธนูศรนะคะ เราจะมาเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ โดยวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหมายของสินค้าและบริการค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ อ่าก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ ลูกมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ เราเรียนเรื่องความหมายสินค้าและบริการเพื่อบอกความหมายและเห็นความสำคัญของสินค้าและบริการนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะให้นักเรียนสังเกตดูภาพที่คุณครูอ่ากำหนดมาให้นะคะ มีทั้งหมดหกภาพนะคะอ่าภาพที่หนึ่งก็คือภาพอะไรคะ อ่ายารักษาโรค ภาพที่สองก็คืออะไรคะ บริการตัดผม และภาพที่สามก็คือของเล่นนะคะ ส่วนภาพที่สี่ก็คือเสื้อ ห้า บริการรถโดยสาร และก็หกนะคะ ภาพนมนะคะ จากภาพที่นักเรียนเห็นทั้งหมดนี้ นักเรียนพอจะแยกได้ไหมคะ อ่า ว่าอันไหนเป็นสินค้า อันไหนคือบริการนะคะ พอจะแยกออกไหม อ่า มาถึงหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาแยกกันค่ะ อันไหนที่เป็นสินค้า อันไหนที่เป็นสิ่งบริการ หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ยารักษาโรคคืออะไรคะ อ่า ยารักษาโรคก็คือสินค้านั่นเอง ต่อไปค่ะ อ่า บริการตัดผมก็คือ การบริการหรือสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ต่อไปของเล่นค่ะ ของเล่นก็คืออะไรคะ สินค้านะคะ ของเล่นนะคะที่เราเล่นอยู่ทุกวัน ต่อไปเสื้อ อ่า เสื้อก็คือสินค้านะคะ อ่า รถประจำทาง บริการรถประจำทางก็คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกนั่นเองนะคะ สุดท้ายนมนะคะ นมที่เราดื่มทุกวันก็คือสินค้านั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูความหมายนะคะของคำว่าสินค้า สินค้าหรือว่า goods นะคะ หมายถึงสิ่งที่ซื้อขายกันนะคะ สิ่งที่เรานำมาซื้อมาขายกันนั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูแหล่งที่จำหน่ายสินค้ากันบ้างนะคะ แหล่งจำหน่ายสินค้า ถ้าอยู่ใกล้ๆตัวเรา เวลานักเรียนจะซื้อ อ่า กับข้าว ปลา อาหารนะคะ เนื้อหมูเนื้อไก่แบบนี้ ใกล้ๆบ้านนักเรียน นักเรียนจะต้องไปที่ไหนคะ อ่าถูกต้องค่ะ เราจะต้องไปที่ตลาดนัดนะคะ ตลาดนัด แต่ถ้าวันไหนนะคะ เรามีโอกาสได้เข้าไปในเมืองบ้าง เราก็จะสามารถไปซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะคะ เนี่ยนะคะ ทั้งตลาดนัดและก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็คืออะไรคะอ่าแหล่งจำหน่ายสินค้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อ่ามาดูความสำคัญของสินค้านะคะ เขาบอกว่าสินค้าคือสิ่งที่สามารถจับต้องได้ สัมผัสได้ สามารถนำมาซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนกัน เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเอง นั่นคือความสำคัญของสินค้านะคะอ่าสิ่งที่นำมาเขาเรียกว่าอะไรคะ มาตอบความสนองความต้องการของมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่นเสื้อเมื่อกี้อ่ามนุษย์เรามีความต้องการที่จะใส่เสื้อไหมคะ อ่ามีแน่นอน เพราะว่าเสื้อผ้าหมายถึงสิ่งที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตของเราหรือที่ก็เรียกว่าปัจจัยสี่นั่นเองนะคะ คราวนี้ลูกก็มาดูค่ะ สิ่งที่มนุษย์จำเป็นต่อการดำรงชีวิต หรือที่เรียกว่าปัจจัยสี่นะคะ มีอะไรบ้าง เรามาดูกันทีละข้อค่ะ ปัจจัยสี่บอกอยู่แล้วว่าสี่ก็ต้องมีสี่อย่าง ถูกไหมคะอ่าอย่างที่หนึ่งก็เลยนะคะ ก็คืออะไรคะ เครื่องนุ่มห่มนะคะ เครื่องนุ่มห่ม ก็คือเสื้อผ้านั่นเองที่คุณครูยกตัวอย่าง ทุกคนจำเป็นต้องมี จำเป็นต้องใส่นะคะ ทุกคนจะต้องใส่เสื้อผ้า ไม่ใส่เสื้อผ้าไม่ได้นะคะต่อไปค่ะ อาหาร แน่นอนค่ะ อาหารก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องรับประทานทุกวันนะคะ ถ้าไม่มีอาหาร เป็นไงคะ ร่างกายของเราก็ไม่สามารถที่จะ อ่า ดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ยารักษาโรค อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะเมื่อเราเจ็บป่วย เราก็ต้องการยารักษาโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาแผงโบราณหรือว่าแผงปัจจุบันนะคะ ตามคลินิกหมอก็แล้วแต่ ก็เป็นความจำเป็นนะคะ ในการดำรงชีวิตของเรานะคะ สุดท้ายก็คือที่อยู่อาศัย ปัจจัยสี่ตัวนี้นะคะ เป็นที่อยู่อาศัย เราทุกคนมนุษย์นะคะ จะต้องมีที่อยู่อาศัยค่ะ ไม่สามารถที่จะอ่านอนอยู่ริมฟุตบาท หรือว่านอนอยู่ใต้ต้นไม้ได้นะคะ มนุษย์ทุกคนจะต้องมีบ้านนะคะ เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ เพราะ สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์หรือปัจจัยสี่นั้น ถ้าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาจจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเราได้นะคะ นักเรียนก็เช่นเดียวกันค่ะ อ่าต่อไปเรามาดูคำถามชวนคิดนะคะอ่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนต้องการสินค้าใดบ้าง เพราะเหตุใด อ่าลองคิดดูค่ะ อ่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนต้องการอะไร เป็นอันดับแรกๆนะคะ เป็นอันดับแรกๆที่จะต้องมี อ่าคิดออกไหมคะอ่า ของคุณครูก็มีอ่ามายกตัวอย่างที่คุณครูคิดได้ว่าสิ่งที่จำเป็นนะคะ ที่ครูต้องการสินค้าของครูอันดับแรกเลยก็คือเสื้อผ้านั่นแหละ เพราะว่าก่อนที่ครูจะไปไหนจะออกจากบ้านครูก็ต้องมีเสื้อผ้าใส่ถูกไหมคะ ถ้าไม่มีเสื้อผ้าใส่จะเดินไปแบบไม่ใส่เสื้อผ้าได้ไหมคะอ่าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูจึงคิดว่าเสื้อผ้าจึงมีความจำเป็นในชีวิตประจำวันของครูนั่นเองนะคะ อ่าค่ะ ต่อไปเราก็มาดูเรื่องการบริการบ้างนะคะ การบริการหรือ service นะคะ หมายถึง ปฏิบัติรับใช้ให้ความสะดวกต่างๆ นั่นคือความหมายของคำว่าบริการนะคะ เป็นยังไงเรามาดูความสำคัญของมันค่ะ อ่าบริการความสำคัญของบริการก็คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้ สัมผัสไม่ได้นะคะ และไม่สามารถถ่ายโอนไปให้ผู้อื่นได้นะคะ เหมือนสินค้าเราไปซื้อเสื้อเราจับเสื้อได้นะคะ แต่การบริการบางครั้งเหมือนเราไปตัดผมอ่าเราไปจะปะไปจับอ่าบริการการตัดผมได้ไหม ไม่ได้ค่ะ สิ่งที่ได้มาก็แค่ว่าอ่าผมเราสั้นลงถูกไหมคะ ผมเราสั้นลงแล้วก็ได้รูปทรงตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะ นั่นก็คืออ่าข้อแตกต่างระหว่างสินค้าและก็บริการค่ะ อ่ามาดูตัวอย่างของการบริการนะคะ เหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างเมื่อกี้อ่า อย่างที่หนึ่งก็คือการบริการตัดผมถูกไหมคะ คือเราไปไปรับบริการอ่าจากผู้ให้บริการหรือจากช่างตัดผมนั่นเองนะคะ ต่อไปอ่าการบริการขนส่งสาธารณะก็คือการที่เราโดยสารรถสาธารณะนั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างของการบริการค่ะ ค่ะ ต่อไปมาดูอีกคำถามหนึ่งอ่าเขาถามว่าหากในสังคมไม่มีการบริการจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างไร อ่านักเรียนคิดว่าจะส่งผลในการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียนไหมคะ ส่งผลไหม อ่าสำหรับครูนะคะ ครูคิดว่าส่งผลแน่นอนเลย ถ้าไม่มีการบริการยกตัวอย่างเช่นอ่าครูมีลูกชายสองคนอ่าถ้าอ่าทุกๆสิ้นเดือนคุณครูจะต้องพาลูกไปตัดผมนะคะ เพราะผมของเด็กผู้ชายเนี่ยจะยาวเร็วมากประมาณเดือนหนึ่งเราก็ต้องตัด เหมือนนักเรียนเองก็ต้องตัดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครูก็ต้องไปรับบริการที่ไหนคะอ่าที่ร้านตัดผมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีบริการการตัดผม ก็จะยากลำบากในชีวิตของครู เพราะว่าจะให้ครูมานั่งตัดผมให้ลูกชายครูเองได้ไหม อ่าอาจจะตัดได้แต่ได้ทรงอ่าได้ดั่งใจหรือเปล่าได้ทรงสวยหรือเปล่าไม่ได้แน่นอนอาจจะผมเว้าผมแหว่งหรือว่าอ่าอาจจะต้องไถทั้งหัวเกลียนทั้งหัวแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอ่าการบริการจึงมีความจำเป็นนะคะในชีวิตประจำวันของครูอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะต่อไปค่ะถึงตรงนี้เรามาดูอ่าเปรียบเทียบความเหมือนความแตกต่างระหว่างสินค้าและก็บริการนะคะอ่าบริเวณที่สีเขียวๆตรงนี้นะคะสีเขียวๆตรงนี้นั่นก็คือความเหมือนแต่ที่เป็นสีส้มนะคะสีส้มตรงนี้ก็คือความแตกต่างนะคะระหว่างตัวสินค้าตัวนี้และก็ตัวบริการตัวนี้นะคะมาดูข้อแรกค่ะ อ่าเขาบอกว่าสินค้ามาตรฐานชัดเจนถูกไหมคะมาตรฐานชัดเจนก็คือเหมือนเสื้ออ่าเป็นยี่ห้ออ่ามียี่ห้อชัดเจนอาจจะเป็นแบรนด์เนมหรือไม่แบรนด์เนมก็แล้วแต่นะคะชัดเจนแต่ถ้าเป็นบริการนะคะอาจจะไม่เป็นมาตรฐานที่ชัดเจนก็ได้นะคะอย่างเช่นเราบริการขายของอ่าเขาเรียกอะไรคะตามริมฟุตบาทแบบนี้นะคะเราไปรับบริการซื้อของจากแม่ค้าที่ขายของประมาณนั้นนะคะอ่ะต่อไปสินค้ามีความแน่นอนบริการไม่มีความแน่นอนการสินค้าสามารถเก็บรักษาได้บริการสามารถไม่สามารถเก็บรักษาได้ยังไงคะตรงนี้ก็คือว่าเหมือนเสื้อผ้าเราสามารถเก็บรักษาได้ถูกไหมคะเสื้อผ้าเราใส่แล้วเรานำมาซักได้แต่ถ้าเป็นบริการอ่าอย่างที่เราไปบริการตัดผมเราเก็บบริการตัดผมนั้นกลับใส่มาในกระเป๋าเราได้ไหมคะอ่าไม่ได้แน่นอนนี่ข้อแตกต่างและสุดท้ายก็คือสินค้าสามารถจับต้องได้และก็บริการไม่สามารถจับต้องได้นั่นเองนะคะเป็นแค่คำพูดที่เราบอกว่าเราไปรับบริการนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปค่ะลองมาดูนะคะลองมาดูเกมนะคะท้าสมองประลองปัญญาให้นักเรียนจำแนกสินค้าและบริการนะคะอ่ะครูจะมีหมายเลขหนึ่งจนถึงเก้าตัวนี้นะคะแล้วก็มีข้อความนะคะเป็นสินค้าและก็เป็นบริการอยากให้ลูกช่วยครูนะคะช่วยครูเลือกแล้วก็แยกสินค้านะคะอ่าแยกว่าอันไหนเป็นสินค้าอันไหนเป็นบริการนะคะอย่างที่หนึ่งดินสอเป็นอะไรคะ ดินสอเป็นอะไรคะ อ่าดินสอก็เป็นอะไรคะเป็นสินค้านั่นเองนะคะอย่างที่หนึ่งต่อไปสองรถโดยสารเป็นสินค้าหรือบริการคะ อ่าบริการนะคะอย่างที่สองก็คือเป็นบริการนะคะครูอาจจะเขียนไม่สวยแต่ครูจะพยายามนะคะ อ่าพยายามเขียนให้ได้ต่อไปอาหารเป็นสินค้าหรือบริการคะ อ่าเป็นสินค้านั่นเองนะคะ ต่อไปแปรงสีฟันแปรงสีฟันก็คือสินค้าค่ะสินค้า ต่อไปช่างตัดผม สินค้าหรือบริการคะ ช่างตัดผม อ่า บริการเราแน่นอนนะคะ เป็นบริการค่ะ อ่า โอเค ต่อไปเสื้อผ้า พูดไปแล้วเสื้อผ้าก็คือสินค้านะคะ สินค้า โอเค ต่อไปนางพยาบาล นางพยาบาลหมายถึงคนที่ทำงานให้กับการบริการทางการแพทย์นะคะ เป็นยังไงคะ อ่า ก็เป็นอะไรคะ เป็นบริการเหมือนกันนะคะ เป็นบริการเหมือนกัน ต่อไปข้อแปด ขนมเป็นอะไรคะ อ่า เป็นสินค้า เพราะลูกไปซื้อกินอยู่ทุกวันถูกไหมคะ อ่า สุดท้ายคุณครู นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ คุณครู อ่า ถูกต้องค่ะ คุณครูก็ต้องเป็นบริการนะคะ ก็คือบริการด้านการสอนนะคะ ให้กับนักเรียนนั่นเอง โอเค เก่งมากค่ะ เรามาแยกได้แล้วนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ระหว่างสินค้าและบริการเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ ต่อไปมาเจอคำถามชวนคิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สินค้าและบริการมีความสำคัญอย่างไร นักเรียนคิดว่ามีความสำคัญไหมคะ อ่า แต่ตามความคิดของครูมีแน่นอน ถ้าเราไม่มีสินค้าไม่มีบริการ มันก็จะทำให้การดำรงชีวิตของเรายากลำบาก ถูกไหมคะ เราถ้าไม่มีสินค้าเราจะไปซื้ออะไรมาปรุงอาหาร ถูกไหมคะ เราจะซื้ออะไรมาปกปิดร่างกายของเรา เราจะไม่มีการบริการก็เช่นเดียวกันค่ะ อ่า ถ้าไม่มีร้านตัดผม เราก็ผมยาวรุงรัง ถูกไหมคะ โดยเฉพาะนักเรียนก็ต้องตัด อ่า ทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าและบริการมีความสำคัญในการดำรงชีวิตของเรานั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปมาถึงใบงานนะคะ ครูจะมีใบงานให้กับนักเรียนด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้ ใบงานที่หนึ่ง เรื่องความหมายสินค้าและบริการนะคะ มาดูที่คำชี้แจงนะคะ ตอนที่หนึ่ง เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนความหมาย ของสินค้าและบริการให้ถูกต้อง ตัวนี้ครูบอกไปแล้วนะคะ ความหมายและก็ความหมายของสินค้าและก็บริการนะคะ นักเรียนเขียนลงไปได้เลย มาดูตัวที่สอง ตัวอย่างที่ตอนที่สองนะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดสินค้าหรือบริการที่ตนเองใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด พร้อมระบายสีให้สวยงาม อ่ะ ครูยกตัวอย่าง อย่างเช่นสินค้าที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นเสื้อ อ่ะ นักเรียนก็วาดรูปเสื้อตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนด้วยว่าสินค้าตัวนี้ก็คือเสื้อนะคะ เขียนเสื้อลงไปด้วย พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ ครูคิดว่านักเรียนก็สามารถทำได้นะคะ อ่าสรุปแล้วที่ผ่านมานะคะ ครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักเรียนอ่ะจะเข้าใจเรื่องสินค้าและบริการมากขึ้นนะคะอ่าต่อไปคาบหน้าถ้าเรามาเจอกันเราก็จะเรียนเกี่ยวกับประเภทของสินค้าและบริการนะคะ อ่าถ้าตรงไหนของคลิปนะคะนักเรียนฟังไม่ทันหรือครูอาจจะพูดเร็วเกินไปนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้หรือหยุดได้นะคะ อ่าสุดท้ายนี้ครูก็ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำใบงานนะคะ ศึกษาคลิปให้ดีและก็มีสมาธิในการทำงานนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ